เรามาพูดถึงโรงเรียนอาชีวะที่ยังมีลมหายใจ และเปิดการเรียนการสอนอยู่ณปัจจุบัน 1. เทคโนโลยีพระราม 6 2. เทคโนโลยีสยาม 3. พาณิชยการกรุงเทพหรือพกท 4. วิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงธน 5. วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม 6. โพลีเทคนิคกรุงเทพ 7. ช่างกลอุตสาหกรรมหมู่บ้านครู 8. วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร 9. เทคโนโลยีปิ่นมณฑล ซึ่งโรงเรียนอาชีวะเหล่านี้ยังเปิดทำการเรียนการสอนอยู่ หากน้องๆท่านใดสนใจโรงเรียนไหนรักโรงเรียนไหน ก็ไปสมัครกันได้เลยนะครับ แต่ละที่มีการเรียนการสอนที่ดีแตกต่างกันไป ต่างสาขาต่างวิชา เราก็ไปเลือกจับจองเอง โรงเรียนไหนดีผู้ปกครองชอบจัดไป เมื่อน้องๆเข้าไปเรียนกันแล้ว อย่าตีกันนะ พี่เป็นห่วง เดี๋ยวน้องจะเรียนไม่จบ อ้อ อีกหนึ่งสถาบันที่เราลืมไม่ได้ วิไลสารพัดช่างสี่พระยา ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่อง YouTube อาชีวะฝั่งธน